แม่ธรณีองค์ใหญ่เลยองค์ประมาณสามหมื่นค่ะ
อ๋อ อืม
แต่งวดนี้คร่าวๆก็น่าจะเป็นหกศูนย์ก็น่าจะเป็นหกศูนย์เหมือนเดิม เพราะท่านบอกมาอย่างนั้นนะน่าจะเป็นหกศูนย์เพราะว่าหกศูนย์มันติดกันติดติดติด
ย่าว่าจะพาลูกหลานมาดูเขารำ
อืม
เราก็อยากให้ชาวบ้านเขาได้เห็นได้ศรัทธาได้ร่วม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ปราสาทบ้านอนันต์นะครับ วันนี้น้องคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาถูกเลขแล้วก็เขาก็เลยมีการมาบวงสรวงที่ปราสาทบ้านอนันต์นะครับก็อันนี้ก็จะรำถวายด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสัมภาษณ์น้องกันนะครับว่า
ปักธรรมจะเป็นตรงนี้แทนค่ะ
งวดนี้ ฝัน
เอานี่แทน
ได้เลขอะไรอีกนะครับ แล้วก็
เพราะใบสีเขาเขาตั้งมาสามเอง
จะมีเลขอะไรในใจไหมนะครับ
เขาให้สาม
เราก็จะมาหาน้องกันนะครับ
เขาเขาไปบอกว่าเอาแค่สาม
วันนี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับ
เออพวงมาลัยมีค่ะ
เป็นยังไงจะมาถามถึงได้จัดนี้พิธีนี้ขึ้น
อ๋อซึ่งได้จัดเนาะก็คือว่าตอนนั้นน่ะเราไปบวงสรวงอยู่ที่เอ่อปราสาทสีขอแล้วก็ปราสาทเอ่อพอบวงสรวงที่ปราสาทเสร็จปั๊บเราก็ไปบวงสรวงที่ธงชัยสุริยงต่อ
ครับ อืม
ทีนี้พอคืนที่เราบวงสรวงเสร็จ
อืม
ก็มีตากับยายเนี่ยไปหาเราซึ่งจะมีผู้หญิงสามคนผู้ชายหนึ่งคนไปหาเราว่าทำไมถึงบวงสรวงที่อื่นได้ทำไมไม่ไม่มาบวงสรวงของปราสาทบ้านเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
นี่เอ่อเราก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะถ้าอยากจะให้เราบวงสรวงต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้เราดู
อืม
ซึ่งงวดแรกที่ออกสามอ่าหกศูนย์สามเราจุดธูปกลับกันเป็นสามหกศูนย์แต่เราด้วยความที่เราอ่าเราไม่ได้อะเราเรายังเปิดเปิดไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็เลยไม่สามารถที่จะซื้อได้
ครับ อืม ครับ
ซื้อได้แต่หกศูนย์แต่ศูนย์สามเราไม่ได้พองวดต่อมาก็พากันมาจุดตรงนี้แหละ
อืม อืม
ซึ่งจะเป็นธูปกลับหัวเหมือนกันแปดหกศูนย์เลขศูนย์ใหญ่มากเราก็เลยเอ่อจำได้ว่าตอนนั้นมันกลับอยู่แล้วเราก็เลยซื้อกลับไปกลับมามันก็เลยได้เก้าศูนย์ก็เลยได้จัดอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ อืม ครับ ต้องเลยจัดให้เลย จัดใหญ่เลย โอ้
จัดอันนี้คืออีกครึ่งหนึ่งนะคะเอ่อ
อา
อ่ะไม่แน่ถ้างวดนี้ได้ก็จะตามมาด้วยแม่ธรณีองค์ใหญ่เลยองค์ประมาณสามหมื่นค่ะ
ครับ อ๋อ อืม
แต่งวดนี้คร่าวๆก็น่าจะเป็นหกศูนย์เหมือนเดิมเพราะท่านบอกมาอย่างนั้นนะน่าจะเป็นหกศูนย์เพราะว่าหกศูนย์มันติดกันติดติดติดแม้แต่กระทั่งเมื่อวานรถแห่ก็จะเป็นสามหกศูนย์เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ลองดูนะหกศูนย์
ซื้อ โอ้ ไม่ใช่ บูชาองค์มา องค์เท่าไร
อ่าถ้าเป็นเทพพนมจะเป็นองค์ละหนึ่งหมื่นค่ะ
อ๋อ
ส่วนองค์ปู่พ่อปู่แม่ย่าทั้งชุดเลยนั่นน่ะสี่พันสองค่ะ
อืม องค์เทพพนมจะแพง
ค่ะก็จะถ้าเป็นแม่ธรณีองค์ใหญ่จะเป็นองค์ละสามหมื่นก็รอดูอนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
อะ งวดนี้มีเลขในใจแล้ว
นี่แหละค่ะหกศูนย์ค่ะ
หกศูนย์
ค่ะหกศูนย์
อ๋อ เดี๋ยวรอเลขธูปอีกไหม ต้องมีไหม?
อ่าเรารอดูค่ะเลขธูปอยู่บนหัวค่ะ
บนหัวแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้เสี่ยงทายมาจากบ้านแล้ว
อ๋อ ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ
ได้สองงวดแล้ว
สองงวดแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นงวดที่สาม
ใช่ค่ะ รอดูค่ะ
แต่หกศูนย์นี่เป็นความความฝันใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ความฝันค่ะ คือประจวบเหมาะว่าจุดธูปมันก็ได้ หกศูนย์ รถ อ่า รถที่แห่ไปก็ หกศูนย์ เหมือน เหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วงวดที่แล้วมันคือ หกศูนย์ น่ะ มัน สอง รอบ
อืม
แต่เราซื้อกลับหัวเอา มันก็เลยถูก
ครับ
เรากลัวว่างวดนี้มันอาจจะกลับหัวหรือเปล่า ก็ลองดูค่ะ
อ๋อ
ซื้อติด ติดไว้
ติดไว้
รัฐบาลไว้สักใบ สอง ใบอะค่ะ ประมาณเนี้ย
ครับ
อันนี้จะเริ่มทำพิธีกี่โมงคะเนี่ย
อ่าจะเริ่มแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา อาจารย์ค่ะ อาจารย์ไปทำพิธีอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่น้องณิชานี่ยังไม่ฝัน
ฝัน แต่ว่าฝันเรา ฝ ฝันไม่เกี่ยวกับท่านเลย แต่ว่านางรำเมื่อ เมื่อคืนเนี้ย เมื่อนางรำ หนึ่ง คนอะ ที่เขาเดินมาบอกว่าเมื่อคืนเนี้ย มีคนไปบอกให้เขามารำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เป็นเป็นนางรำที่
เป็นนางรำที่ในใน
รำอยู่แล้ว
ใน ใน รำอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อคืนเนี้ยไปตามให้มารำ เหมือนกับไปปลุกให้รีบตื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะเสียงผมเป็นไงชัดไหมเนาะเสียง
มีบายศรีพร้อมค่ะหัวหมูทั้งหมดกี่หัว
ก็เขาจะแจ้งมาเลยว่าเมื่อ เมื่อวัน วันที่ ที่ ที่ฝันเขาแจ้งมาเลยว่า เป็นบายศรีแบบนี้ ๆ ๆ จะต้องจัดแบบนี้ ๆ อะไรเงี้ย คือเขาบอกทุกอย่าง
โอ้ทำตามความฝันทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ทำความ ความฝันทุกอย่าง
อ
แต่ตือนที่ท่านพามาคือข้างล่าง
ม เสียงเป็นยังไงบ้างครับเสียง
ทั้งทอง ทั้งเงิน ทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย แต่นี่คือหัว
อ๋อ
อันนี้คือ ข้าง ข้างบนนะคะ ไม่ใช่ข้างล่าง ข้างล่างอยู่ข้างล่างเลย ใหญ่มาก ปราสาทนี้ใหญ่มาก
อ๋อ
อันนี้คือหัว
หัว
ฐานอยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อจะมีฐานลงลึกไปอีก
ใช่ฐานลงลึกเลย
ตามความฝันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะเขาพามาตั้งแต่เหมือนสมัยโบราณเลย
ครับ
อืม
อืมเหลือเชื่อเหลือเชื่อนะนี่
ใช่
ที่ฝันได้กี่งวดแล้วได้มากี่งวดแล้ว
อา ต พูดไปแล้วได้ทุกงวด
ได้ทุกงวด
หวยเราได้ทุกงวด แต่ว่าเราได้ ได้ไม่ ไม่เยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ได้พอประมาณ
ครับ
แต่ แต่ แต่งวดที่ติดมา คือมันติดมา คือเราได้กับท่านเนี่ย สอง งวดติดกันแล้ว
สองงวดติดแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่เราไม่ได้เอา
ปกติ
สาม ตัวมันไม่ได้
น้องณิชานี่ก็มีองค์อยู่แล้ว
มีองค์ค่ะ
อ๋อความฝันเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมองค์อะไรคะ
เอ่อ เป็นแม่อุมาค่ะ
อ๋อ
กับแม่กาลีค่ะ
องค์แม่อุมาอ๋อเดี๋ยวเรารอเลขธูปกัน
ค่ะ ลอง ลองดูเลขธูป
รอเลขธูปกันค่ะทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นางรำก็พร้อมแล้ว
เดี๋ยวรอ รออาจารย์ค่ะ
นางรำก็พร้อมแล้ว
คนไหนนะที่ว่าน้องว่าฝัน
อ่ะที่
อา ๆนี่
นะ
ๆ คนนี้ค่ะ
คนคนที่
อา นี่คนที่กำลังเดินอยู่
ผมยาว
นี่ ๆ ๆ ๆๆ
นี่คนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำความฝันเนาะ
ค่ะ
ครับฝันเหมือนกันใช่ไหมคนนี้ก็ฝันฝันคล้ายๆกัน
ค่ะ ฝัน ฝันเมื่อคืนเนี่ยค่ะ ฝันเมื่อคืน คนนี้ฝันเมื่อคืนค่ะ
ฝัน
เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ
โอ้
คนนี้ค่ะ
อือฮึ
ถ้าพาไปดูเขารำรำที่ไหนที่ปราสาทปราสาทบ้านไหนและบ้านอนันต์เขาเขาชี้มาเลยนะคะ
อืม อืม
เมื่อคืนก็มาซ้อม
มาสมค่ะ
กลับไปฝัน
ค่ะ
ปู่ย่าให้มารำที่นี่
จ้ะ
อ๋อ
อืม
ก็ว่าปู่ย่าว่าจะพาลูกหลานมาดูเขารำ
อ๋อ
อืม
จะพาลูกหลานมาดูพระรำ
จ้ะถามว่าไปละไปดูที่ไหนไปดูที่บ้านอนันต์แค่นั้น
อืม
เขาพากันมาเป็นแบบเหมือนแบบแบบอพยพอ่ะ คือพาลูกหลานไปดูหนังดูอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ค่ะ แค่นี้
ฝันแค่นี้
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราหลังจากนี้หลังจากนี้ก็จะไปส่องตัวเลขธูป
ค่ะเดี๋ยวไปส่องกัน
นะครับคุณไปส่องตัวเลขธูปนะครับ
ครัวประจำวัดนี้อยู่แล้ว <laughs> เมื่อเช้าก็ตื่นมาทำข้าวต้ม
ครับ เป็นยังไงฝัน
ตามปกติ <laughs> ไม่ก็มาฝันอะไรมาฝันเดินรอบปราสาทเสร็จแล้วก็เดินเข้าครัว
อืม
แล้วก็ตื่นเลย
แล้วก็ตื่นเลย ไม่ได้ไม่ได้ตัวเลขตัวเบอร์เลย ไม่ได้เลขไม่ได้
ก็ตื่นมาก็ได้เวลาออกมาทำอาหารเลย
อ๋อ
ได้ไหมคะที่มาจุดธูป
งวดที่แล้วได้ค่ะเก้าศูนย์
อืม
ค่ะ แต่ไปซื้ออันอื่นเยอะเก้าศูนย์ซื้อห้าสิบบาท
อืม
ลอตเตอรี่หนึ่งคู่
อืมงวดที่แล้วก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ <chuckles> ก็พากันมาสามคนเนี่ยสามคน
อ๋อ
บอกว่าถ้าถ้าถ้าจะให้เราอัญเชิญ
เอาพี่จะไปใส่ได้ใส่ได้กันใส่ได้
เทพพนมมาด้วย
ครับ
ทีแรกเราว่าจะเอาม้วย แม่ธรณีม้วยผมใช่ค่ะ
ครับ
องค์องค์นั้นจะประมาณสามหมื่นกว่า
อืม
<coughs> แต่ว่ามันงบยังไม่ถึงเนาะเพราะเราเพิ่งจะเริ่มพากัน
ครับ
น้องก็ฝันน้องก็มาเล่าให้ฟังเราก็ไปบอก ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน
อืม ครับ
งบมาหนึ่งหมื่นบาท มีพ่อของคุณพ่อประยูรประยงหอมท่านสนับสนุนมา
อืม
เสร็จแล้วเราก็มาหาพระครูมาปรึกษาท่าน
ค่ะ
ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ถ้าเราจะทำ พอเป็นไปได้ไหมมันจะไปขัดหลักการตรงไหนหรือเปล่า ท่านบอกว่าไม่เป็นไร
อืม
ทำเลยท่านไปอย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เลยอยากอัญเชิญมาคน
น้องกำไร
วันที่สี่เนาะ
ครับ
เราก็ไปวันที่สามเพื่อไปเอาท่านมาตั้ง เพราะว่าสี่เราก็เริ่มงานเนาะสี่ห้าบวช
ครับ
ก็จนถึงวันที่สิบหกไหมเราก็อยากให้ชาวบ้านเขาได้เห็นได้ศรัทธาได้ร่วม
อืม
ร่วมสมทบพูดง่ายๆร่วมสมทบเพื่อจะเอาท่านมาตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะนั่นก็มีญาติโยมศรัทธาช่วยน้องณิชา คนละห้าร้อยสามร้อยอย่างนี้ได้
ครับ
เกือบเกือบหมื่น
ครับ
เมื่อวานก็เอาท่านไปแห่รอบหกหมู่บ้าน
อืม
ก็ได้ประมาณเก้าหมื่นสองร้อยยี่สิบแปดบาท
นั่นเท่าไหร่นะคะ
เก้าพันขอโทษขอโทษ
พัน
เก้าพันสองร้อยยี่สิบแปดบาท
อ๋อ
อันนี้หกหมู่บ้านนะคะหกหมู่บ้าน
สบายอยู่ไหนตรงนี้
ครับ
สองห้าสองสี่
โดย ปู่ย่าปทุมมาศรีสุโธกับย่าปทุมมาก็คือตัวแทนคันสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะพญานาคนะคะนาคเรื่องของความเชื่อเรื่องนาคนะคะ ทุกที่ทุกพื้นที่นะคะที่เป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วยเขมรลาวนะคะเวียดนามค่ะจะนับถือพญานาค
สถานพิมานใหญ่จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆเพื่อจะทำให้รู้เห็นเป็นพยานขออัญเชิญพระพรหมผู้มีสิทธิ์มีอิทธิฤทธิประกาศสิทธิพรใจในเทวาหกชั้นขออัญเชิญเทวาทั้งหกชั้นจงมาเป็นเกณฑ์เป็นปฐมครั้นได้ฤกษ์ดีที่อุดมเป็นปฐมมงคลฤกษ์ได้เบิกชัย สาธุสักเกอยู่ในจังหวัดภพกามสวรรค์กาเมอยู่ในรูปภพอันจังหวัดบงสิริคะรัตเตอยู่ในหวงภพสิงคอเขตและขุนเขาจันตะลิเกเทพเจ้าเทพเจ้าที่อาศัยอยู่ในราชเรือนแก้วและเรือนหลวงจะคาเมเทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่บ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุณคาเนเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ไพรพฤกษาสารเคหะวันวิเกเตข้าพเจ้า ขออัญเชิญขออัญเชิญท่านได้เสด็จมาสโมสรประชุมช่วยชาลาทลาวิสเมเทพเจ้าที่อยู่ในห้องเหวาภา
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือคนสุรินทร์ทีวีนะครับมาถ่ายที่
ฝั่งก็ดีเนี่ยเสมอกันยักษ์กันทปนาตั้งแต่เท่านั้นจึงคนทัน
องค์ปราสาทบ้านอนันต์นะครับคุณผู้ชม
คราช ยักษาผู้เป็นใหญ่ทิฏฐันตาสันติเกยังเทพเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล
องค์ปราสาทบ้านอนันต์นะครับถูกหวย ถือว่าถูกหวยถูกเลขกัน
บุรรัตนังอีทันวรสีมณีนาถทุกแห่งหนท่านที่มี
เยอะมากนะครับจน ได้มีการบวงสรวง
อิทธิฤทธิ์โดยเดชะ
แล้วก็เอาสิ่งของมาเซ่นไหว้องค์ปราสาท
เดชะตบะบารมีสาธุเมดูก่อนเทพเจ้าทั้งหลายทั้งปวง
บ้านอนันต์นะครับคุณผู้ชม
จงเกษมสารตำตำรับสุนันตุ
สำหรับผู้ที่ถูกหวยก็มีชาวบ้าน
จงเงี่ยสดับ อันรสอันเลิศดำธรรมสมกาโลซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้า
ถูกกันเยอะนะครับก็ได้เดินทางมา
นี่แหละเป็นประเสริฐในโลกีอายัมพทันตาวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านลงมาช่วยอวยพรชัย
เซ่น ไหว้แล้วก็จะขอ อีกงวดนี้ขอเลยนะครับคุณผู้ชม งวดที่แล้วให้เก้าศูนย์
ให้แก่บรรดาของข้าพเจ้าทั้งหญิงทั้งชายได้พระนมมืออยู่ในพิธี
ตรงๆนะครับ สาธุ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 
ขอพระองค์จงมาประจำราศีให้มีความเจริญยิ่งวัฒนาด้วยเป็นศรัทธาสร้างบารมีอย่าได้ฝืดเคืองกัน
สาธุสาธุสาธุ
ทรัพย์สมบัติจงมากมีอันตรายอย่ายิ่งยีโรคภัยไม่มีบาที
ใครเข้ามาแล้วนะครับเอฟซีอย่าลืมกันนะครับพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็ฝากกัน
จงความสุขปรารถนา
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครั
ให้สูงยิ่งด้วยปัญญาทำสิ่งใดในนานาสัมมาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมโลภะละลายในทางบาปทั้งอิสรภาพเรื่องพระเดชทรงสิกขาเพศเป็นจิโรรสย่อมจะเปลืองปลดตัดกิเลสพระองค์เล็งเห็นเหตุแล้วจึงหลบหนี้
บ สู้ สู้ อ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเอฟซีจะมีพิธีการรำบวงสรวงนะครับ แล้วก็ จะ ขอตัวเลขนะครับคุณผู้ชม
ขอประทานเสริมสร้างบารมีปกเกล้าเกสีแก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด
คนนี้นะครับ คุยถูกเลขกันได้หลาย ได้หลายแสนนะครับคุณผู้ชมได้หลายแสนเลยนะครับ
โยพุทโธอันว่าพระสันเพชรทุกพระองค์
นางจื้นจื้นบำปูนนางประสงค์นางจุ้ยนาง นี่กระบาลเด้อจ้ะ
อ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญยานพระอิศวรพระนารายณ์ท้าวกัสสปะเทวราช มหาอิทิอมหาจิราชเจ้า ท่านท้าวมาตุลีท้าวมหาลีราชสหัสนายเกตุมุต
ยาน นางองค์ประชาตรงวัดเรีย
สัพบุปุพังทั่วกระทั่งพระศรีพิราพิโรธโยธตำรับ และไกรสอนขออัญเชิญทั้งร้อยแปดพระองค์ที่ทรงศีลสังวรทั้งหมดที่ท่านเสด็จมาประสิทธิ์พรชัยให้แก่พวกข้าเจ้าในวันนี้ด้วยเชิญ
พูดเลยตั้งแต่งวดแรกคือสามหกเก้าเลขเก้าน่ะมันหายมันเหลือแต่เลขศูนย์แต่เราอ่ะ ไม่เอาก็จะเอาแต่สามหกเก้าแต่มันออกสาม เออสามหกศูนย์สาม แต่เราไม่เอาเพราะงวดต่อมาก็มาเอาอีก เปเก้าแปดศูนย์ แล้วจุดอีกอันหนึ่งแปดหกศูนย์เราก็ซื้อแต่หกศูนย์นั่นแหละคือกลับหัวก็ได้น้อย ตรงแต่แปดเก้าเก้าแปดอะไรอย่างเงี้ยความจริงเขาจะให้ตั้งนานแล้วแต่เราเปิดไม่ได้ เขาสื่อสารอยากจะเปิด
งวดนี้เอางวดนี้งวดนี้งวดนี้กระซิบหน่อยกระซิบหน่อย
งวดเนี้ยหนู งวดเนี้ย หนูว่าหกศูนย์ยังไงก็หกศูนย์อ่ะ
ยังไงก็หกศูนย์
ถวายสังฆทานอ่ะ
ในทูบ
เนาะเลย
ในทูบอาจจะออกเย็นนี้ค่ะ
จังหัน
เนี่ยทูบนี้อาจจะออกเย็นนี้ค่ะ
อาญาติโยมก็กันจังหันคนยืนพร้อมเด้อช่วงที่จึงกล่าว
ยังไงก็หกศูนย์
ถวาย
มั่นใจ
แต่
สังฆทาน
เนาะ
แต่ไอตอนดำเนี่ยเลขอะไรหนูไม่รู้
อ่ายังเจอ
ตอนลำเห็นเป็น
กันคนยืนพร้อมโยม
มันมี
อะไรนะ
ศูนย์
ศูนย์
อ่า
ศูนย์ห้า
ห้าเก้า
ยังกับกันกระทำเจ้าภาพ
เก้า ตอนลำศูนย์
เอามีศูนย์
ชม
ห้าเก้า
มีศูนย์อีกนะคะมีศูนย์อีกงวดเนี้ย
อย่างนี้ เอ่อยืนกันคนยืน
งวดนี้มีศูนย์
มีศูนย์แน่นอนค่ะการันตี
พอง บายคนยืนสลอ
ครับ
หก
คนยืนโมหารคนยืน
ไปวิ่งวิ่งศูนย์เอาแต่เย็นนี้อย่าลืมแปดศูนย์
นะเอายืนกันคนยืน
แปดศูนย์หนึ่งวะ
แปดศูนย์หนึ่ง
อ่ะกันมั้งวางทีนะกัน
อะไรที่น้องณิชามั่นใจว่าหกศูนย์มายังไง
คือจับ
อ่า
กราบท่านพร้อม
หก
ไม่รู้สิ
เพรียง
ศูนย์
มันด้วยเซนส์หรือเปล่าไม่รู้แต่หกศู
กันยองกราบ
แต่ว่าชอบ
นย์มา
ขอจนพรามสัง
ชอบมาก
อย่าง
ชอบแต่ตอนนี้ซื้อลอตเตอรี่ประมาณสิบใบแล้วหกศูนย์
เอาจับ
หกศูนย์
คนละอัน
ไหนเอามาขอดูหน่อยวะ
ตั้ง
ได้ได้
ขอ
นะโม
ได้ได้
ดูหน่อยขอดูหน่อย
สามจบ
อ๋อ
สะปริวราน
อันนี้ซื้อก่อนที่จะทำพิธีบวงสรวง
คือิ คือเลขที่ชอบ
อ่าใช่ไม่ไม่
ปฏิคันหาตุ
ก็พอดี พอดีเหตุพระมันตรงกับพระไอ้ที่เราจุดไว้ก่อนแล้วไง
อัมมหากัง
อืม
ทีก
จุดไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วใช่ไหม
รตัง
อ่าใช่ค่ะจุดไว้ตั้งแต่งวดที่แล้ว
อิตายะ สุขายะ
คุณดิทะเบียนรถ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจร
รู้สึกอีกสองใบจะอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอิ
ญ
แต่ซื้อไว้เกือบสิบใบอะค่ะศูนย์หกอะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ศูนย์หกซื้อไว้เกือบสิบใบละ
ใน
ค่ะ
อ๋อนี่
พนมมือ
ศูนย์หกหกศูนย์นะคะน่าจะอยู่ที่บ้าน
ขอน้อมถวาย
ครับ
เลขที่ตรงกับทะเบียนรถแห่ด้วยเมื่อวาน
ซึ่งภัตตาหาร
ใช่ค่ะใช่ใช่
หกศูนย์
ใช่
กับทั้งของบริวาร
อ่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์
ทั้งหลายเหล่านี้
วันนี้ยังไงน้องณิชามั่นใจว่ามีศูนย์
แด่พระภิกษุ
มีศูนย์แน่นอน
แน่นอน
สงฆ์
ค่ะงวดนี้มีศูนย์แน่นอน
ขอพระภิกษุสงฆ์
ใส่เอาเอาเอาเงินน้ำใส่กระเป๋า
จงรับนี้
อ่านี่เลขนี้นะ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มันที่เลขที่มั่นใจ
มีฝันนะคะ เอฟ ซี
เลขที่มั่นใจขอ
เพื่อประโยชน์
ดูใกล้ๆแป๊บๆก่อนนิดหนึ่งดืด
เพื่อความสุข
นี่
แก่ข้าพ
ชัดไหม
<laughs> ชัด
เจ้าทั้งหลายด้วย
เลขศูนย์แน่นอน
ศูนย์แน่นอน
แต่ศูนย์อะไรไม่รู้นะคะไม่ได้มั่นใจเหมือนกัน
บิดามารดา
เออแต่ว่าชอบศูนย์หก
ใช่ค่ะ
อ่าครับอ่าโอเค
ปู่ย่าตายาย
เลย แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ